โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ วันนี้กับฮีโร่ Gauntlet นะผม
ศัตรูหายไป
เป็นเลนกลางนะ นี่ผมเล่นกับพาราแลกเขาไปแล้ว แล้วตอนนี้เขาก็หายไปไหนไม่รู้ <laughs> เกมนี้เจอตี้นะเพื่อนๆตี้3นะ รีมาด้วยเป็นพวก legend น่ะ เดี๋ยวผมค่อยเปิดให้ดูนะ รีแบบ รีมาตบเด็กแหละ เพื่อแบบว่ารีแล้วออกอะไรเงี้ย มันก็อยู่ ผมเห็นอยู่ silver อยู่ legend เหลือ diamond อย่างเงี้ย น่าจะทำแบบนั้นเลยนะ อันนี้ทีมผมมีทีมผมด้วย แล้วก็นี่คนนี้ไอคนนี้
ระวัง
diamond อันนี้ legend นี่ก็ legend 3คนนะ เขามากัน3คน วอลบีด เลวินอร์ เดโว ลิงรอบนะ ลูนหาย
ฮีโร่ศัตรูกำลังไปเลนล่าง
ยังไงเรามีวาร์ปซ้อนอยู่
ศัตรูหายไป
เกมนี้ผมกดคนเดียวนะเพื่อน แล้ว Gauntlet ก็ว่าน่าจะเล่นแบบ ทวินเบดกิมมออะไรอย่างงี้นะ แต่ก็ต้องมีบิงก่อนนะ ตัวมันก็อารมณ์เหมือนเป๊ปแหละ ต้องมี PK ไปทำเกมก่อน เสียงมันแปลกๆไหม <laughs> เกมแรกของวันเสียงอาจจะแบบนี้ เพิ่งตื่นอะไรเงี้ย คนเพิ่งตื่น กำลังมา
Set 'em up and knock 'em down. Two graves.
อยู่ได้ไหม ไม่มี skill อ่ะ ได้อยู่ เอ้ย ดีนะเพื่อนก็มีหนึ่งเหมือนกัน ตีมันสิพ่อ โอเคผมจะออกเป็นบาชาลีก่อนนะ แล้วเราค่อย PK นะ ขอ3ไว้เวลก่อน มันได้แบบสโลว์หนักๆหน่อย
Serial killer.
นินจาเราน่าจะโอเคอยู่เพื่อนเราก็แค่ทำเกมให้เขานะ เพราะเขาก็รีมันเหมือนกัน คงพอเล่นได้ ตายไหมนะโอ้โหเลยไปน้องไม่ตาย เรียบร้อยได้2
Double serving.
น่าจะได้อยู่แล้วนะ
ศัตรูหายไป
ผมรอดูก่อนถ้าพาแลกเข้าไปเราจะวาร์ปซ้อนนะ ถ้าไม่ได้ต้องวิ่งไปละ
A true Ursa warrior!
โอเคก็จะได้ PK แล้ว น่าจะเป็น PK ทวินเบด กิมอร์ BKB อะไรอย่างนี้นะใบ
ศัตรูหายไป
ล่างกำลังวับ โอ้โหเยอะไปว่ะ เอาไงดีวะ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี มีวิสเล
The enemy is advancing.
ศัตรูหายไป
ผมจะ PK แล้วอะ
ระวัง
มันน่าจะหวาดส้มนะตรงเนี้ย
ระวัง
วาร์ปผมไม่มีนะ วาร์ป10วิเพื่อน เขี้ยวบิดเล่น BKB เลยเหรอ มา มัน skill ไม่โดนแล้ว ไอ้ที่นั่นอยู่ป้อม เพื่อนอยู่ป้อมอ่ะ
Serial killer.
โดนเหี้ยโดนอยู่แล้วอย่างเงี้ย อ๋อตาม นี่มีหนึ่งนะ โอเคตาย โอเคเราได้ BK แล้ว นินจาก็ต้องออกแบ็กนะเนี่ย ตัวขัดเยอะแยะ
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
อ้าว
And stay down!
แคนเดตไปฆ่าบนนี้เพื่อนมาฆ่าบนหน่อยดิ
ได้แต่ไม่มีอันตีนะ
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
เห็นวิสเลนมันเดินในป่า
ตีบอร์ดนะระวัง
เดโวเดินมาเลยมาเลย
เอาได้ป่ะเอาเดวอลได้เพื่อนเอาดิเอาเดวอลเลยเพื่อน
มีหวานแล้วนะ ตีไปตีไป น่าจะมีหวานแล้วตรงเนี้ย สวย นินจาระวังมันเอานาย
Dig two graves!
ได้อยู่ได้อยู่ พาราเริ่มมา เขาน่าจะหวาดโซนแถวๆนี้เพื่อน ที่ไหนสักที่ เล่นไปล่างข้างบน
ได้แล้วแม่งก่อนเลย
อยากได้เลเวนอร์
เอาแม่งเลยตัวไหนก็ได้
อ้าวไอ้เหี้ยบังวะ ตายอยู่ตายอยู่ตายอยู่
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
โอ้โหไม่น่ารอดวะเนี่ย มันห้าเลยวะ บีเคสองละ วิเลกับเลวนอร์ เฮ้ยรอดปะนะวิ่งดีๆรอดอยู่นะ กำลังวาร์ปเพื่อนเคนช่วยเพื่อนหน่อยเฮ้ย บวกแม่งเลย เอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ ไอสัตว์บิง ไม่ได้วะ ไม่เอามาเคนไม่เข้าไม่เข้า เขาแม่งก็บิงหมดละ หลังมานะ
The enemy is advancing.
ผมไม่ตายวะ
A true Ursa warrior!
ทาราก็มาอีก เออได้อยู่
The enemy is advancing. The legend continues. When do the real warriors show up?
เออแฮมเมอร์ทุบ ทุบ ทุบเอาดิไอสัตว์มาดิแฮมเมอร์ บอกมาดิเออ
You fight the bear, you get 2, 3.
แฮมเมอร์ไม่แฮมเมอร์แบกไอสัตว์ ล่างโคตรเยอะ ไอ้เหี้ยมันมีวิสเลอะ30 <laughs> กลางเยอะกลางเยอะกลางเยอะ มันซ้อนกันทัน เฮ้ยเห็นนะนะหวานหรือเปล่า วิ่งตรงๆจะไปหาอย่างเดียวเลย อันนี้วาดฟ้า ริวนอร์มันยังไม่ BKB อ่ะเรายังไหวอยู่แล้วเพื่อน แต่ผมต้องทำ BKB ต่อเนี่ยกลางจะกันเปล่า
ล้มวิทย์เลยให้ เอาดิเข้าดิ
อ่ะเอาให้ตายดิเพื่อน
Just target practice, baby.
ต้องบอกลงวิเลให้ กูก็ไม่ชอบวิเลเหมือนกัน ตัวมันยืนหน้าเปิดตัวเดียวไหมกัน ผมมาเอาได้เอาได้
จะดึงกูทำไมอ่ะ
ผมจะผลักเข้าไปไง
อ๋อ
เออไม่ได้จะผลักให้โดนนายแล้วจะผลักใส่มัน โอเคทำ BKB ต่อเพื่อน วอลบิด มันบางมากเลยนะวอลบิดอะเอาได้ ผมอ้อมหลัง
Denied.
Set 'em up and knock 'em down.
ไม่โดนนะมันบิงแน่
กูบอกเลยนะมังกี้แม่ง <laughs> โดนยืดเลยมานอนจุ๊บตั้งหลายรอบไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเดี๋ยวบิงต่อเนี่ย
ไอ้เหี้ยปล่อยให้มังกี้กูล้างแค้น
สวยเฮีย
This battlefield is mine.
มาเล่นต่อเล่นต่อ ได้ต่อยไว้ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ห่วยมันแม่นบ่
มันจะทำเขียวว่ะเพื่อนไอ้พลังแรกอะ รอดูใครมาล่างวะ แต่ทีมเราเล่นดีนะ มันไม่มาเลยว่ะเพื่อน มันไปไหนหมดวะ
A true Ursa warrior! The course
สวย
Champion, Ursa has gone kinetic.
เอ้ยลิง พี่ลิงกูโดน
The legend continues. Two graves.
จะได้แบ็คแล้วอะ รีเจนไหมแฮมเมอร์ ตายก่อน
The enemy is advancing.
เอาใช่ไหม
เอา
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
เร็วๆเนี่ยเผื่อมี วัด
You got blood on my boots.
โอเคเราได้
Through payback, you're the bitch!
BKB แล้ว ผมไม่รู้จะถึงกิมมอไหมเนี่ย อยากเล่นกิมมอต่อ แต่มันต้องมี <laughs> เสียงหลงเฮียแต่มันต้องมี BKB ก่อนอะ
You got blood on my boots.
ส่งแฮมเมอร์อิมปะ
And stay down.
อ๋อมันคิว11เองเหรอวะผมนึกว่ามันไปไหนตอนไหนแล้วนั่นน่ะ เขียวอะ
เว้ย มันก็เป็นจังสั้นน่ะ
ตารู้นี่วะ เรียวนอมไปไหนวะ รูล่าง
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
ว่าบินไปออก BKB จอกเกาะอ๋อแบบ ไม่ต้องมีรองเท้าวิ่งเอา จัดมันนี่เพื่อน
You got blood on my boots.
ระวัง
ล่างกำลังมา
Stay down. Ursa has gone kinetic.
เข้าปะทะตรงนี้
เอาไอ้เหี้ยจบแล้ว
You fight the bear, you get slaughtered.
ไอ้สัตว์เอ้ย
The Hellborn have overrun a Legion FOB.
โอเคเพื่อนนะเกมนี้ ประมาณนี้แล้วกันนะ Gauntlet นะ ไม่ได้กิมมอ <laughs> เอาเป็นเกมเร็วไปแล้วกันผมคิดว่ามันจะตึงนะเนี่ยไปแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นใจผมด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ไปแล้วบ๊ายบายครับ